สวัสดีจ้าพบกับช่องครอบครัวจิเหลินเนาะจ้ะเนาะ วันนี้น้องจิเหลินมาขาย อาหารออนไลน์เนาะจ้ะเนาะ ขายอาหารออนไลน์ มาหาพี่ลำไยขายอาหารออนไลน์กับพี่ลำไยเนาะ มีน้ำกันอยู่หาเชือกอยู่นี่ มาขาย สุดยอดเลยความดื้อของน้องจิเหลินนี่คน เฮ็ดอีหยังอีกเนาะ คน เบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้อง อยากนอนแล้วบ่ฮึ นั่งเล่นบ่น่ะ ถอยดีๆไปหยัง เห็นเอ้ยเฮ็ดหมัวเลยเนาะลูกเนาะ สงสัยเขาจะง่วงบ่ ก็ได้กินอาหารออนไลน์จาก พ่อแม่ FC มาอุดหนุน ก็จะนอนแล้วนี่ นอนให้เล่นบ่นี่เนาะ นอนเล่น จังซี่แหละสร้าง น้อย แต่ว่าเขาอิ่มเขาก็จะประมาณนี้แหละเขาก็จะนอนกลางวัน ก็บ่อายดอก นอนแล้วน้องจิเหลิน มีหมู่หลายเด้ ข้างหลังกันน้องกำแพง อ้าวลุกมาแล้ว นอนดีๆนอนดีๆแล้วลูกเร็วเอาหมุลงหมุลงเร็วเร็วเอาตื่มลงเออเล่นเออบอกง่ายอีหลีว่ะ ถ้าแม่นั่งเฝ้านี่ นอน ย่านแม่หายลุกขึ้นมาเบิง ว่าเออแม่นั่งเฝ้าบ่ นอนดีๆนอนดีๆนอนดีๆนาน นอนดีๆเร็ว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  ตื่มลงดีๆเร็วเร็ว ใส่ หมุลงดีๆเร็วเร็วเร็วนาน ตื่มตื่มเร็วเร็วเร็วเออเร็ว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 ตื่มตื่มลงดีๆ พ่น บ่นอนซ้ำเลยบัดนี้ ไปแล้ว ง่วงนอนแต่บ่อยากนอน ทิ้งตัวลงนอนก็บ่กล้านอน นอนเร็วละเร็ว ตาจะหลับแล้ว แต่บ่ยอมนอนเลย นึกว่าจะหลับ ไปเล่นสูแล้ว อยากกลับบ้านไปหาแม่แก้วตาแล้วบ่จิเหลินเอ้ย สงสัยน้องจิเหลินอยากกลับบ้านแล้ว ไปถอดโซ่เองสิย่างกลับบ้านแล้วบ่ พ่อไปตัดอ้อยยังบ่ทันกลับเลย น้องจิเหลินอยู่นี่ล่ะก่อนลูก
ไปหาแรดมาที่ไหนมานี่ ตะบานไม่เห็นหรอก มีคนลืมเนี่ยเยอะไอ้บุญเจ้าไก่ โอนบวยชาวบ้าน ชาวบ้านเบิกบาน ชาวบ้านตัดอ้อยตัดของบ่ เอารถอะไร อยู่ไหน
อยู่ร้านช่างเล็ก เอาไปปะยาง เอาไปเปลี่ยน
บานไปตั้งแต่เช้า ตะบานเลย
ตะบานไปตัดอ้อย พ่อจิเหลินไปตัดอ้อยให้ช้าง ไปกินหญ้าแล้ว น้องจิเหลินนึกว่าจะหลับ เดี๋ยวก็ไปหยอกกันกับพี่ลำไยได้บัดนี้ ลำไยมาแล้ว ไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนะ กวนกันอยู่จังซี่ละมืดมื้อ ทักทายพี่ลำไยแล้ว ไปต่อยเขาแล้ว ได้หญ้าก็เอาไปสู่เขากิน น่ะเอาหญ้าไปให้พี่เขากินนำละเด้ ถือหญ้าไปพี่เขาก็หยาดกินหมด พี่แย่งกินหมด เหลินเอ้ยบ่ดื้อดอกลูก ไปต่อยแต่เขา เดี๋ยวพี่เขารำคาญเด้ลูก เหลินเอ้ยเหลิน เดี๋ยวพี่ลำใหญ่รำคาญเด้อลูกเด้อ กวนเขาจังสิละเมิดมือเนาะ น้องจิเหลินนี่
ม.4 ครับผม
เหลินครับ เสยเลยว่ะไปแล้ว เอาหญ้ามาให้พี่กินอีกบ่ บ่ไปบ่แวะบ่แวะมันนี่ บ่แวะพี่เขาเลย พี่ลำใหญ่
กล่าวว่าแม่เฒ่าแล้วกันแน่ว่าตัดคลิปก็ดึงว่าในหุ่นนี่ ไอ้เจ้า ยังคือบ่เว้า
<laughs> หมูเจ๊กเว้า กวนกันอีกแล้วไปกวนกันอีกแล้ว กวนกันอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่น ไปต่อยพี่เขา ระวังพี่เขารำคาญเด้อลูกเด้อ เอาสุดท้ายนี้บ่มีหยังหลายเนาะจ้าเนาะฝากช่องครอบครัวจิเหลินนำแน่ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตาม <coughs> ซอยผลักดันช่อง น้องให้นำแน่เด้อ ขอบคุณหลายๆค่ะ